รื่องของการสร้างสุขภาวะนะครับเมื่อสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มคลี่คลาย การฟื้นฟูไม่ได้หยุดอยู่แค่การซ่อมแซมบ้านเรือน แต่ยังหมายถึงการดูแลสุขภาพกายและใจของประชาชนให้กลับมาแข็งแรงนะครับโรงพยาบาลหาดใหญ่จึงกลับมาเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง ติดตามได้จากรายงานครับ
หลังสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มคลี่คลายลง สิ่งที่ตามมาควบคู่กับการฟื้นฟูบ้านเรือนและชุมชน คือการดูแลสุขภาพของประชาชนให้กลับมาแข็งแรงโดยเร็ว เพราะภัยน้ำท่วมไม่ได้ทิ้งเพียงความเสียหายทางกายภาพ แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพกายและจิตใจของคนในพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่ามกลางภารกิจฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ โรงพยาบาลหาดใหญ่กลับมาเปิดให้บริการทางการแพทย์อย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีใบนัดเดิม และผู้ป่วยรายใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยมีบุคลากรทางการแพทย์ เครื่องมือและเวชภัณฑ์ พร้อมดูแลประชาชนอย่างปลอดภัยและมีมาตรฐาน
ก็ผู้ป่วยที่สามารถเข้าถึงบริการได้ตามปกตินะคะ ก็คือผู้ป่วยที่รับบริการที่ในส่วนของโรงพยาบาลหาดใหญ่ ก็สามารถถือใบนัดและเข้ามารับบริการได้เลยตามปกตินะคะ เพียงแค่ว่าในส่วนของโรงพยาบาลหาดใหญ่ อาจจะมีสถานที่บางจุดบางที่ที่อาจจะมีไม่สะอาดเรียบร้อยสมบูรณ์อันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องฉุกเฉินนะคะ ตอนนี้เราไปเปิดให้บริการที่ชั้น 2 อยู่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้กำลังปรับปรุงห้องฉุกเฉินศูนย์บริการภายนอกโรงพยาบาลนะคะ ในส่วนของศูนย์สถานีสุขภาพเซ็นทรัลชั้น 3 ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของศูนย์มะเร็งนาหม่อม หาดใหญ่นาหม่อมนะคะ ก็เปิดให้บริการตามปกติค่ะ
ช่วงหลังน้ำท่วม คือช่วงเวลาที่ร่างกายอ่อนล้า และเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย โรงพยาบาลจึงเน้นย้ำการเฝ้าระวังโรคที่มากับน้ำ โดยเฉพาะโรคฉี่หนู ซึ่งมักพบในผู้ที่ต้องลุยน้ำ หรือสัมผัสน้ำขังเป็นเวลานาน ควรสวมรองเท้าบูท ถุงมือยาง และล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังสัมผัสน้ำ หากมีอาการไข้ ปวดเมื่อย หรืออ่อนเพลียผิดปกติ ควรรีบพบแพทย์ทันที และสามารถขอรับยาป้องกันโรคฉี่หนูได้ที่โรงพยาบาล นอกจากโรคติดต่อทางน้ำ สุขภาพในชีวิตประจำวันก็ไม่ควรถูกมองข้าม น้ำดื่มควรใช้น้ำสะอาด อาหารควรปรุงสุกใหม่ บ้านเรือนควรมีอากาศถ่ายเท และทำความสะอาดพื้นที่ชื้น เพื่อลดการสะสมของเชื้อราและยุงพาหะโรค ซึ่งล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญของการสร้างสุขภาวะที่ดีหลังภัยพิบัติ สำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือด และโรคหัวใจ ถือเป็นกลุ่มที่ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง หากยาประจำตัวสูญหายหรือเสียหายจากน้ำท่วม ไม่ควรหยุดยาเอง ควรรีบเข้าพบแพทย์เพื่อรับการรักษาอย่างเหมาะสม ป้องกันภาวะแทรกซ้อน และคงคุณภาพชีวิตที่ดีไว้อย่างต่อเนื่อง การฟื้นฟูหลังน้ำท่วม จึงไม่ใช่เพียงแค่การซ่อมแซมเมือง แต่คือการดูแลชีวิตให้กลับมาแข็งแรง โรงพยาบาลหาดใหญ่ ยืนยันความมุ่งมั่นที่จะเดินเคียงข้างประชาชนในทุกช่วงเวลา พร้อมส่งเสริมความรู้และการดูแลสุขภาพอย่างรอบด้าน ให้ชุมชนสามารถก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และกลับมาใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ ด้วยสุขภาพที่ดี เป็นรากฐานของความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน สุริยานกแก้วถ่ายภาพ สาธิดาโตจากกาญจนะ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน